สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูอาหารคาวมานำเสนอเป็นเมนูแกงป่าปลาปาทินนะคะ ซึ่งเป็นปลาของทางมาเลเซีย ลักษณะภายนอกคล้ายๆปลาสวาย แต่รสชาติคล้ายๆปลาดุกนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้จักและอยากทำแกงป่า สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่มีปลาชนิดนี้ก็สามารถใช้ปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ มีอ้อยก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบนะคะ มีอ้อยได้คีย์ไว้ใต้คลิปเลย ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปลาปาทินนะคะ เป็นปลาของทางแม่น้ำของมาเลเซีย อย่าสงสัยนะคะว่าทำไมมีอ้อยใช้ปลามาเลเซีย เพราะว่ามีอ้อยอยู่มาเลเซียก็เลยต้องใช้วัตถุดิบของทางมาเลเซียนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ปลาดุก ปลาช่อน หรือปลาอะไรก็ได้นะคะ และแต่ท่านผู้ชมสะดวกเลยค่ะ ปลาชนิดนี้นะคะ เขาค่อนข้างเนื้อจะนิ่มและอ่อนนะคะ เวลามีอ้อยทำ มีอ้อยจะคนเบาๆ และไม่คนนานนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนื้อปลาอาจจะเละได้ค่ะ ค่ะ มีอ้อยตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางใส่น้ำมันลงไปเพื่อผัดพริกแกงนะคะ แกงป่ามีอ้อยจะใช้น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดพริกแกงให้มีความหอมก่อนที่จะใช้น้ำลงไปผสมนะคะ ค่ะ มีอ้อยก็จะผัดพริกแกงให้หอมและสุก และมีอ้อยก็จะค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปทีละหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดพริกแกงน้ำมันส่วนต่างๆให้เข้ากันดี หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะค่อยๆเพิ่มน้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วมีอ้อยก็จะเพิ่มน้ำไปอีก ห้าร้อยมิลลิลิตร เป็น หนึ่งลิตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะมีอ้อยก็จะปรับไฟเป็นไฟแรงนะคะ แล้วก็กดเนื้อปลาให้จมกับน้ำแกง ไม่ต้องคนส่วนผสมนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือด แล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ และมีอ้อยก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป มะเขือพวงและมะเขือเปราะมีอ้อยได้แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ ก็รินเอาน้ำทิ้งไป ใส่มะเขือทั้งสองอย่างนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีหรือไม้พายกดมะเขือให้เขาจมน้ำแกงนะคะ ไม่อย่างนั้นมะเขือเขาจะดำนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะใส่กระชายไป แล้วก็ใส่พริกไทยสดนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีกดลงไป ปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ ไม่ต้องไปคน หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปนะคะ ท่านผู้ชมสามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ ค่ะ มีอ้อยจะค่อยๆคนในลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะเติมใบกะเพราค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีหรือไม้พายนะคะ กดใบกะเพราให้จมน้ำแกง แล้วมีอ้อยจะปิดไฟนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีอ้อยตักใส่ชาม สามารถทานได้เลยค่ะ มี๊อ้อยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมี๊อ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมี๊อ้อยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ ตอนนี้มี๊อ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ